ครับพ่อแม่พี่น้องพาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศ
จะเกิดเป็นคน พระพรหมจินดา
การทำขวัญนาคนะครับ อยู่ที่วัดกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยม
ท่านว่าเขาไว้ดังพระ
จังหวัดสุโขทัยครับผม
จะได้กล่าวปฏิสนปฏิตปะตอบเอาพอเตือนตนให้นาคสามคน จะต้นเดิมมาเมื่อก่อนนาคนั้นและไม่ใช่ มนุษย์เป็นเทพบุตรก็อยู่บนเมืองฟ้า รูปร่างงามผ่อง วงทองเทวาก็มีวาสนาอยู่บนวิมานเคยรักษาศีลไม่มีกระทางพระมีใจสัจจะทางพระยึดมั่นและกลัวบาปอายบาปไม่อยากสาทานศีลธรรมบันดาลให้กลายเป็นดีเป็นเทพบุตร เส้นสุดหล่อ เป็นเทพบุตรนที่สุดทั้งหลาย ทั้งหลายสว่างสวัยเปล่งรัศมีอยู่เป็นเทวัน ก็นานนับปีเลิกงามยามดีเท้ามักขวานส่องทิพยักเนตรเห็นเหตุการณ์ไกลคเนดูได้เป็นสันธานพ่อแม่ของนาคบนมากประมาณควรเสริมสร้างทานเพิ่มบารมีว่าไฟ ภูมิ โอ้ เง ย เรามาดูกันนะโยมนะระหว่างปีพาดพระกับนางรำใครจะตายก่อนกัน ฝ่ายภูมินองค์อินทราได้แจ้งกิจจากปัญหาข้อนี้ก็จึงได้ตรัสบัญชาขึ้นมาทันทีโลกเอ่ยอย่ารอเล จงรีบลงไป จงลงไปเกิดในเมืองมนุษย์สิ่งดีที่สุดก็ลงไปสู่จุดหมายเลื่อนเข้าครัน อย่าช้ารำไร ที่ได้สั่งไปนะโปรดจงแจ้งคดีไปเกิดเป็นมนุษย์นะให้แสนสุดหล่อ แล้วช่วยแม่พ่อเสริมบุญราศีช่วยบิดามารดาสร้างบารมีจุติเสียทีก็ไปจากวิมานเป็นเทพพบุตรนักที่สุดมีศีล ว่าฝ่ายองค์อินท่านกล่าวบรรหารก็จึงได้รับบัญชาไม่ช้าอยู่นานนมัสการก็แล้วจึงกราบลา ไปถึ กำเนิดเกิดในเมืองมนุษย์สิ่งดีที่สุดนตามวาสนารับคำอวยพรขององค์อินทรา จุติลงมาไม่ช้าอยู่นานเป็นแสงประเทืองเรื่องเรื่องเรื่องรองละเหมือนนากับมาสีทองพุ่งจากสวรรค์ละแม่จึงนิมิตนะแบบพิสดารพระเทพบันดาลจุติลงมา นี่เข้าสู่คลันของพระมารดอนมิได้ย่อหย่อนกระดังปราดธนา ประทังชมชายทองใหญ่ขึ้นมาจะพันนรนาไปตามบทกลอนมาตอนนั้นตัวนาคน่ะเป็นแสงลิบรีรอยโยลางลาง บนนภางที่กลางนพพล เทวันเวียนวนในอยู่มนอากาศเป็นแสงประหลาดดังพี่หลอกหลอนบางรายก็แจ้งก็ไปดังแสงนีออนเที่ยวบินโคจรก็รอบดวงพระจันทร์เนี่ยเที่ยวเมียงเที่ยวมองจะหาช่องจะเกิดมาเอากำเนิดที่ไหนก็แล้วนั้นอยู่ไหน กันแน่ พ่อแม่อยู่ไหนเที่ยววกวนวายกันอยู่อย่างนั้นละลอยแสงลิบหลี แสงสีสุขสันลอยเด่นดนดันก็อยู่บนนกพนนลอยเด่นดวงเดียวนะดวงเดียวดวงเด่น ที่เราเคยเห็น ดังเช่นทิ้งทวงยิ่งเห็นเสียได้นึกอยากจะได้สักดวงมณีสีม่วงแสนห่วงใจหายมันหดดาวห้างพาร่างล่องหน ก็ตัวเริ่มต้นเป็นผีพุ่งตายพุ่งข้ามหลังคามารดา ทันใดก็มารดาหลับไหล ฝันไปทั่วเดนบางคนนะก็ฝันเห็นโน่นเห็นนี่เห็นพระเห็นชี ในชามได้ทอน บังเอิญแม่ฝัน เห็นนกฝันเห็นปลาที่ดวงดาราจันทรแต่บางนางนั้นนอนเห็นกายพระอินทร์เหาะมาโซ พื้นดิน มาชมเดือนชมดาว